อ้าวคือจูงกันเองเลยบัดนี้ อ้าว
ไว้
นั่นนั่นบ่ เออเว้ย
สปอนจูเอง
จูงเองเลย เอาวันนี้เฮ็ดจังได๋วันนี้ มีใครฮู้เอา
มีโทมานะโทมาเตียง เขามีโทมาเตียง โทมาเตียงโทมาเตียง
อ้าว
โทมาบ่
นั่งเออ เออเอาก้มลง เห็นเลยเฮ้ย
บ่อยู่รุมเขากินเขายังแล้วเป็นเลย
บ่นอนซุเพิ่น
เปลี่ยนเครื่องลงไปลุ้มบัดดิ เดี๋ยวเดี๋ยว หันมาไหนพูดหันมาไหนพูดก่อน
ให้ฮู้ก่อน
เออหันมาไหนพูดก่อน โอเค โอเคหนึ่งสองสาม นางนี้แม็กแม็กนางนี่แม็กนางนี่เราสองคนมานางนี่เราสองคนเราสองคนโอเคสองคนกันนางนี่กัน โอเคนั่นแหละนั่นแหละโอเค ใกล้ๆกันเด้อ หนึ่งสองสามอีกคนหนึ่งหนึ่ง สองสามยิ้มในแม็กเลย
เมื่อยเมื่อยเริ่มเมื่อยเริ่ม
สองสามหนึ่ง
จะบ่เมื่อย สเก็ตของหอสีชมพู
สีชมพูตีมสีชมพู หนึ่ง สองสาม อันนั้นไหมอันนั้นหันหน้าของกันหันหน้าของกันเลยโอเคนั่นแหละหันหน้าของกัน โอเคดี หนึ่งมาบอสไปยิ้มยิ้ม โอเคหนึ่งสองสาม โอเคอ่ะพอก่อนมาแล้วพอก่อนมาแล้ว
เดี๋ยวอันนี้ขึ้นก่อน จับดูจับดู
โดยโดยโดยเขาไปไหมเขาจะไป โอเค เอาเลยเหรอ เรื่องอะไรยังไงไม่ได้
วันวัน หัวนอนข้างไหน หัวนอนข้างนั้นพ่อ เจ้าของก่อนไหม
สเก็ตของเพิ่นสีชมพู จะเบาเมื่อย อันนี้คือเป็นบ้านของสพร เป็นลักษณะนี้ อาจะบ่มีห้อง แม่นตู้ บ่แม็กเมื่อย
มอนอันนี้มอนเคยมาสู้
เห็นว่ามียีโอนหาเพิ่น
ตัวนี้มันสิลูกหาเมียได้ได้เท่านี้ได้มามอบให้หาใหม่เด้อ
หลายหลายคนหลาย คนหลายแฮง อันนี้ป้า
ส่งเจ้าบ่าวเจ้าสาวขึ้นเฮือนหอวะ
เออ
จากคนละ
ทุกคนวะ มันยังบางอยู่ พันเดียว
พันไป เอาได้ไหมเอาได้ไหมจูบได้ไหมจูบได้ไหม แนนผู้ชายเขาแนน จูบได้ไหมผู้บ่าวนะจูบได้ไหม
ไปไปไปนั่ง ยิงนะทางนั้นยิงนะทางนั้น
เข้ามาพี่บะมิก บะมิก เข้ามาถ่ายอยู่พี่ เข้าไปเข้าไป เจ้าเจ้าบ่าวหอมแก้มเจ้าสาวเนี่ย หอมแก้มเจ้าสาวเนี่ยเจ้าบ่าว
แน่แน่แน่คอบ้างเราคอบ้างเรา ต้มบ่ลงเลยใช่ก่อนเดี๋ยวมันลงเลยบ่
วอลเปเปอร์สีบัว
ธีมสีชมพู
มาบะมิกให้ไปจังสันเนี่ย
เอามามาโอเคเด้อ ลมเลยแท้หนึ่ง
ขี้ฝุ่นลงถล่มหมด
หนึ่งสองสาม
ขี้ฝุ่นลง
เดี๋ยวพอพอยับข้างนี้เดี๋ยวข้างนี้เดี๋ยวโอเค นี่ครับ
อ่ะบังพรเลย